สัตว์โลกผู้โง่เขลา แสวงหาความสุข ผลักไสความทุกข์ สัตว์โลกที่มีปัญญา ท่านเห็นว่าสุขกับทุกข์เป็นตัวเดียวกัน เป็นเครื่องพันธนาการให้สัตว์ที่ยังโง่เขลาได้ติดได้หลงอยู่ เป็นเครื่องพันธนาการของพญามาร สัตว์ที่มีปัญญา ท่านเห็นความจริงข้อนี้ ท่านตื่นรู้อยู่ภายใน ตื่นรู้เห็นว่ากำลังคิดกำลังนึกกำลังมีอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ อารมณ์เฉยๆ เห็นว่าการปรุงแต่งเหล่านี้ ไม่ใช่จิต มันเป็นเพียงอาการของจิต มันไม่มีใครเป็นเจ้าของ